เอาละครับพี่น้องครับพี่เลี้ยงสอดตาแง่หู้แล้วครับสำหรับทีมงานเทพพนมครับ ลุ้นกันชมกันเลยครับ ผลงานสีสดใสสาบสาบครับเทพพนมครับ แต่งตัวอย่างรวดเร็วครับความมาตรฐานบ่ต้องพูดถึงครับสำหรับค่ายนี้ครับพระเอกใหญ่แห่งเมืองพนมไพรครับเทพพนมครับ เอาละครับพี่น้องครับพี่เลี้ยง ลงจากฐานเรียบร้อยแล้วครับสำหรับทีมงานเทพพนมครับ เทพพนมครับ
ความปลอดภัยมาเป็นลำดับหนึ่งครับ
สุดยอดของลำโตครับเทพพนมครับพี่น้องครับ
โอ้ยเป็นนักแข่งนะครับ
สุดยอดของลำโตครับพี่น้องครับลุ้นกันครับ
สวยงาม
หางดีหางดีครับพี่น้องครับเทพพนมครับ สุดยอดครับพี่น้องครับ